ได้เรียนรู้ยอมรับความเป็นจริง
ทุกคนจำคอนเสิร์ตนี้ได้ไหมครับ คอนเสิร์ต Body Face ที่ราชมัง แต่กว่าคอนเสิร์ตนั้นจะสำเร็จได้นะ มันต้องเจอปัญหาอุปสรรค ความติดขัดหลาย ๆ เรื่อง แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่น้อยคนจะรู้ เดี๋ยวโทรขอให้เขาเล่าให้ฟังดีกว่า ช่วงนี้มึนๆอยู่ด้วย
ป้อมเหรอ
เขาดิมึน
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ พอดีเนี่ยอยากให้พี่เล่าอะไรสักเรื่องหนึ่ง
เล่าอะไรวะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้เลย
เดี๋ยวจะให้เล่าก่อนจะให้เล่าเนี่ยกูนัดมึงกี่โมงกูนัดกี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้วต้องซ่อมเอาเบรกไปซ่อมจะมาให้กูเล่าอะไรแล้วโอ้โหด่วนถึงไหนแล้วเนี่ย
ฮะ ได้ถึงหน้าบ้านแล้วถึงหน้าบ้านแล้ว
หน้าบ้านแล้วมึงแทนที่มึงจะเดินเข้ามาคุยกับกู
แวะผม
โอ้ยป้อมมึงเร็วๆรีบๆมาเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอะไรเดี๋ยวว่ากันเร็ว
ได้ เอา ตรงเวลาเกินเป๊ะ
โอ้ยป้อมอีกแล้ว
คนเป๊ะ
มึงกูนัดมึงกี่โมง แล้วเดี๋ยวช่างเขารออยู่ซ่อมชิบหายแล้วลืมเบสอีกโอ้ย
โอ้ย
อ่ะว่ามา
มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยได้บอกใครพี่จะ
อ๋อเรื่องที่กูมือเจ็บใช่ไหมจำ rack นาซาได้ไหม rack นาซามันถูกแปรเปลี่ยนจาก rack เวอร์ชัน1อันนี้คือ
ถูก
rack เวอร์ชัน2เห็นภาพกันเลยปึ้ง ไอเราก็ช่วยกันประกอบไงใส่ตึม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  เอ๊ประกอบเสร็จแล้วจะยกออก ฮึบโอ้โหขี้แทบเล็ดแต่ตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีความเจ็บอะไรเลยนะแต่รู้อย่างเดียวว่าหนักแต่วันรุ่งขึ้นเนี่ยดิโหแบบเจ็บแบบไม่เหมือนแบบเหมือนคนเอามีดมาแทงมืออะพอเราเจ็บมือปั๊บพี่เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ไม่ปิด
เกิดอะไรขึ้น อ่าฮะ
พอดีพี่รู้จักกับน้องทีมกายภาพของ9คนละ9ให้เขามาดูอาการปิดไหมนึกอยู่ในใจนะมือเจ็บแล้วอะไรกายภาพมันเกี่ยวอะไรด้วยวะชื่อน้องทรายจำได้เลยน้องทรายนะคือเขาใช้ความรู้ที่เขามีจับว่ากล้ามเนื้อแล้วมันเจ็บตรงไหนบ้างแล้วเขาก็วินิจฉัยมาว่า
อือฮึ เออ น้องทราย เออ
เอ็นเราอะมีปัญหามันอักเสบหรือมันอะไรไม่รู้แต่มันทำให้แบบแขนพังอะแล้วงี้ต้องทำยังไงครับเพราะว่ามันต้องซ้อมคอนเสิร์ต
ครับ โอ้โหงานงอกนี่หว่า
เนี่ยมหากาพย์เกิดขึ้นแล้ว
โอ้โหงานงอกเลย
ก็เลยกำเนิดขบวนการหนึ่งขึ้นมาครับคือขบวนการนักกายภาพบำบัด คราวนี้มาเป็นทีมเลย
มาเป็นทีมเหมือนกับที่ พี่ตูนเออโอเค
แล้ว เราไม่ได้มาแค่ตัวคือเขาเตรียมมาแบบครบชุดเลยเราก็แบบ
เออ
เฮ้ยมันคืออุปกรณ์เลยวะตอนแรกเราก็ไม่รู้ไง
เออ
แล้วมันก็เริ่มแบบว่าพี่คะแขนพี่นะมีอาการอย่างนี้นะคะ
ครับ
ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็เอาไอ้ปืนเลเซอร์นั้นมา เฮ้ยเชื่อป่ะ มันสามารถพยุงอาการบาดเจ็บให้เราหายนะช่วงเวลานั้นแล้วก็ซ้อมได้แล้วอาการอ่ะมันก็ดีขึ้น
เริ่ม
เนี่ยแหละคือคอนเสิร์ตเกือบล่มนะเว้ยล่มแบบวินาทีสุดท้าย เพราะว่ามันขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เว้ยคืออาการบาดเจ็บมันสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วก็ไปซ้อมใหญ่ run through ที่จริงรอบแรกเราก็ใส่สุดแต่รอบสองเนี่ยดิแต่มือมันไม่ไหวแล้วคือมันแค่กระดิกแค่เนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
แม่งเหมือนเอาคนเอามีดมาทิ่มอย่างเงี้ย
อ่า
นี่บ้าหรือเปล่า
คือแบบมันเจ็บมากอะแต่ว่าได้ทีมกายภาพบำบัดทีมนี้แหละ
ช่วยไว้
ที่เขา สารพัดวิธีนะ10 นาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเล่นคอนเสิร์ตอะ
จริงดิเฮ้ยเหี้ยเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง
กูไม่ไปละร้านเบสผมจะพาทุกคนไปหาน้องทรายแล้วก็ทีมนักกายภาพบำบัดในชีวิตประจำวันเนี่ยเรื่องสรีระร่างกายเรื่องความเจ็บปวดเนี่ยนักกายภาพบำบัดสามารถช่วยคุณได้ไป มา
ๆโอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้วสวัสดีครับน้องทรายนักกายภาพบำบัดครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โหอันนี้เรียกว่าคลินิกของน้องทรายเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็เป็นร่วมกันทำหลายๆคนค่ะ
อ๋อชื่อว่า
อืม Newton M Physiotherapy
ตอนนั้นอาการของเราเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นเริ่มแรกพี่ปิ๊กมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อตรงข้อมือเพราะพี่ปิ๊กต้องเล่นโดยหักข้อมืออย่างเงี้ยก็จะเจ็บใช่ไหมคะแต่มันเกิดจากอุบัติเหตุ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เริ่มแรกแล้วมันเป็นบริเวณเอ็นข้อมือค่ะ
อืม
แล้วเวลาไปใช้งานอ่ะมันก็เหมือนอักเสบอยู่เรื่อยๆ
ทรายก็เลยเสกอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะตอนนั้น
ตอนนั้นก็ที่ใช้ก็มีอัลตราซาวด์กับเลเซอร์แล้วก็มีติดเทปช่วยระหว่างที่ยังต้องใช้ค่ะเหมือน
สาธิตให้ดูได้ไหมอะ
เลเซอร์เออเลเซอร์
ได้ค่ะ
นะโอเคครับ
เนี่ยนะคะ ครั้งที่แล้วอะค่ะก็จะมีอาการตรงบริเวณ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเส้นนี้นะคะที่ใส่เนาะ
อ่า ใช่ครับ
กดรู้เลยเนาะ
อย่างนี้ค่ะ
อือหือ
อืม
อ่า
อืม
พอเราทำอย่างนี้มันจะช่วยอะไรนะครับ
อันนี้คลายตรงผังผืดอะค่ะ
คลายตรงผังผืด
อย่างเงี้ยก็จะเห็นจุดที่ใส่มามันก็จะแดงขึ้นมากกว่าจุดอื่น
อื
ซึ่งเวลา
ม
อ๋อ
ทรายขูดไปทั้งแนวอย่างนี้ใช่ไหม
อืมครับ
อ่าแต่เป็นแดงจ้ำอยู่ที่เดียว
ใช่จุดที่มีอาการที่กดเจ็บ
เออ โอ้ยผมตื่นเต้นอ่ะผมใส่เจลโอ้
อื ม
เดี๋ยวต่อไปจะใช้เป็นอัลตราซาวด์นะคะ
โห
อัลตราซาวด์
ตาซาว
อันนี้สาธิตนะครับไม่เป็นไรประมาณนี้ครับสาธิตตอนนั้นอ่ะความเจ็บของผมมันก็เริ่มแบบดีขึ้นละในระดับหนึ่งเริ่มแบบรู้สึกว่ามีการเยียวยาเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวมันจะมี
โอเค แล้วก็อัลตราซาว อืม
อุปกรณ์พิเศษอีกอันหนึ่งอันนี้แหละเห็นผล
เหรอ เหรอ
ใช่
อันนี้เลเซอร์อย่างที่เมื่อกี้มีบอกไปแล้วว่าจะใช้ในบริเวณที่จุดไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าเหมาะในบริเวณเอ็นซึ่งตอนนั้นนะพี่ปิ๊กเป็นตรงเอ็นตรงนี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะยิงเลเซอร์ตรงนี้แต่วันเนี้ยตรงเอ็นอ่ะไม่ได้รู้สึกมากแต่ว่าจะมีจุดกดเจ็บ
อ่าที่เมื่อกี้
น้อยๆตรงนี้แค่จุดหนึ่งเราก็ใช้เลเซอร์ช่วยคลาย
ครับ
ใช้แล้วบอกด้วยนะครับจะได้ปิดตาทัน
ได้ค่ะ
หลังจากเลเซอร์กันแล้วใช่ไหมครับก็จะมีขั้นตอนอะไรครับ
คือจะเป็นการติดเทปอะค่ะ
เอ้ามาจากไหนเนี่ย
น้องเขามานั่งตั้งนานแล้วคุณ
โอ้โหตกใจเลย
น้องเขามานั่งนานแล้ว
น้องนี่หนึ่งในทีมทรายเหมือนกันนะครับ
ไม่
อ๋อแล้วต้องแบ่งการติดเป็นระยะอย่างนี้ด้วยครับ อืม เขาไม่ต้องมีขั้นตอนการติดนะไม่ใช่แบบป้าบลงมาอย่างนี้เลยนะไม่ใช่นะ อืม
แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ ตูนปิด ยอดชัดโอมโอ้โหอย่างกับมัมมี่ พันทั้งตัว ป้อมจำได้ไหมที่เราเคยเล่าให้ป้อมฟังว่าทำไม ยิ่งซ้อมคอนเสิร์ตนานๆแล้วแบบ ท่าที่เราอยากจะเท่เหลือเกินมันเริ่มแบบน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆยิ่งซ้อมยิ่งแบบคอยื่นยิ่งแบบไหล่มันงุ้มมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะอย่างนี้
คือทุกอย่างมันเป็นเรื่องของสรีระร่างกาย
อือฮึ
ใช่ไหมครับทราย
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้น้องกายภาพมาปลดล็อกนะครับว่าทำไมยิ่งซ้อมคอนเสิร์ตเยอะๆแล้วท่าทางมันยิ่งประหลาดขึ้นเรื่อยๆป้อมเบสอยู่ไหนมึงลืมอีกแล้วเหรอ
ตลก
มาเอาเบสมา
รอสักครู่เดี๋ยวแป๊บนึง ผมคุณไปเช็คให้ผมบ้างเยี่ยม
ได้ทีแล้วนะมึง
ได้ที
อ่ะ
อ่ะลักษณะการสะพาย
ไม
ไม่ใช่เหรอ่
ใช่
ให้ทำอะไรไปไหนอ๋อถอดอ๋อ
ไม่ใช่ถอดให้กูสะพายสิ
อ๋อผมจะหล่อสักหน่อยไม่ใช่สิ
ยิ่งซ้อมไปเรื่อยๆอ่ะไหล่ผมจะยกขึ้นอย่างนี้มือก็เจ็บนะแล้วไหล่มายกขึ้น
อืม
แล้วซ้อมไปซ้อมมาปั๊บไหล่เอียงอย่างนี้เลยที่มันดึงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำหนักเบสหรือว่าเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามีปัญหา
ทั้งสองค่ะ ทั้งท่าทางที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็บางทีก็มันมาจากตัวที่เรามีการบาดเจ็บมันเกิดการชดเชยของร่างกายอัตโนมัติด้วยค่ะ
ครับ อ๋อก็คือจะบอกว่า
ก็เลยวิ่งหมุน
ถ้าเราเจ็บมือเนี่ยสรีระอย่างอื่นมันสามารถ
ใช่ ส่งผล ใช
มีผลไปด้วย
่
เออ
อ๋อไม่ใช่ว่าเจ็บมือจะเจ็บแค่มืออย่างเดียวนะแล้ววิธีแก้ล่ะครับ
อ่า
วิธีแก้ค่ะ ก็เป็นการออกกำลังกายเพื่อปรับท่าทาง
ทำไมเราต้องออกกำลังกายเพื่อปรับท่า
เพราะว่าเวลาที่กล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงหรือมันไม่สมดุลกันนะคะ แรงที่ดึงกันมันไม่ balance กัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงเพื่อให้มันดึงกลับ
อ๋อ
เข้าสู่จุดสมดุล เดี๋ยวทรายจะสาธิตให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราเบิกตัวนักกายภาพอีกท่านหนึ่ง
เบิกตัวนักกายภาพ
<laughs> เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายเก่งมาก
โอเค
ท่าแรกเดี๋ยวเราจะให้เพิ่มความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังก่อนเพราะเวลาที่เรานั่งอย่างนี้
โอเค
ตรงนี้ตึงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้มันจะโดนยืดออก เพราะนั้นกล้ามเนื้อมันถูกยืดออกแล้วมันจะไม่แข็งแรงกระดูกสันหลังอาจจะแข็ง
ครับ
โอเค
อุปกรณ์ค่ะเดี๋ยวเราใช้นี้ เดี๋ยวอันนี้จะวางไว้ตรงจุดที่นูนที่สุดของหลัง
ครับ
โอเคได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอามือผสานไว้ที่ท้ายทอย เก่งหน้าท้องไว้ตรงนี้
เก่งท้องอืม
แน่นๆเลย แล้วให้ขยับแค่ช่วงบน เก่งหน้าท้องไว้ดีๆ
เก่งนะคะพี่
ไม่ให้แน่นเราขึ้นมา เท่าที่ได้ค่ะ เท่าที่ได้
ขึ้นขึ้น
จริงๆพี่บอก
ขึ้นไม่เยอะ
ไม่สั่นสั่นทีลิกเตอร์ค่ะ
ขึ้นไม่ได้อะ
อันนี้ชัดเจนเลยนะคะชัดเจน
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
ชัดเจนว่า
กล้ามเนื้อแกนกลางไม่แข็งแรงเอามากๆ
อย่าเรียกว่าไม่แข็งแรงอย่างนี้เรียกว่าไร้คุณภาพแล้ว
โอ้โห
ท่าต่อไปเป็นท่ายืนค่ะ
ครับผม
แต่เราทำอย่างนี้ ดึงเท่าที่ไหวแล้วเราก็หมุนไปข้างหลัง แค่นี้ช้าๆค่ะช้า
หนึ่งสองสาม
ๆฮึบ
ตึงครับอยู่
ค่อยๆ
โอเค
แถวนี้
ไปค่ะ
แล้วก็ค่อยๆลงมา
โอ้โอ้โอ้
ได้แค่นี้ด้วยนะคะกับ
ท่านี้ถ้าเกิดทำคนไหนที่ทำได้แต่ว่าปกติ
ใช่
ท่าที่3 ในการช่วยกล้ามเนื้อหลัง
ท่าที่สาม เราจะจับแบนอย่างนี้
อ๋อฮะ
แล้วเราจะเปิดออกแบบนี้
ตอนยืนเขมวพุงหน่อยค่ะ
ขมวพุงหน่อยค่ะ
ทำไงพุ่งนะ พุ่งออก
ขมวพุงขมิบก้นค่ะ
ขมิบก้นด้วย
ดันไปข้างหน้าค่ะโอเค
โอ้โหทำไมต้องทรมาน
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะมันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเก่งจริงๆ
อย่าเงยหน้ามากค่ะอย่าเงยหน้าหน้ามองตรง
หน้ามองตรง
หน้ามองตรงใช่
ได้แค่นี้ครับได้แค่นี้
สั่นนะอะไรคือสั่นครับสั่นนี่คืออะไรครับ
โอเคกลับค่ะ
บ่งบอกว่าไม่แข็งแรงไงคะ
ได้แค่นี้
บอกว่าไม่แข็งแรงแล้วป้องมีอะไรแข็งแรงวะเนี่ย
ได้ แค่นี้จริงๆแล้วก็เนี่ย
สั่นเป็นเจ้าข้อค่ะ
เขาบอกอะ
เราลดน้ำหนักก่อนกัน
มัน ถ้าสุดท้ายก็คือเดี๋ยวได้ให้จับมือไว้อย่างนี้เอานิ้วโป้งขึ้นปั๊บ
นิ้วโป้งโอเคเยี่ยมคุณเยี่ยม
ใช่ เยี่ยมไว้
อย่าลืม
ดึงออกนิดนึง
ถึงออกนิดนึง
หมุนแขนออก
หมุนแขนออก
เปิดอกสควิตสะบัดค่ะหนีบสะบัดเข้า
โอ
เกร็ง้ท้องค่ะ โอเคแล้วกลับมาค่อยๆกลับ
โอ้โห
โอ้
ครบแล้วสี่ท่า
เนี่ย โอ้
ใช่
เนี่ยเป็นไง สิ่งที่ผมผ่านมาวันที่ผมอยู่ห้องซ้อมอันนี้คุณเจอชุดเล็กนะผมชุดใหญ่เลยอ่ะ
โหพี่เจ็บขนาดนั้นแล้วพี่ต้อง
ใช่
โดนกายภาพขนาดนี้เลยนะ
ใช่ทั้งตูนทั้งปิ๊ด พี่ยอดพี่ชาร์ตพี่โอมเนี่ยทุกคนจะถูกลุมด้วยน้องๆนักกายภาพเพื่อให้สภาพร่างกายทุกคนฟื้นกลับมาแล้วก็ สามารถเล่นคอนเสิร์ตได้จนจบเดี๋ยวเราไปจำลองเหตุการณ์นั้นเลยฮะ
โอ้ย
ยิงก่อนโอเค ตึงตรงนี้หนึ่งตึงตรงนี้หนึ่งอ่ะกลับขึ้นมา เนี่ยตรงแถวนี้ครับ อ่ะฮะกอดอก โอเค เนี่ยได้แค่นี้ครับตึงละ โอเค ได้แค่นี้ครับติดตรง เนี่ยตึงตรงนี้เลยครับ ตรงนี้โอเคก็ตึงตรงที่เดิม ครับ งงได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ แถวนี้ครับโซนนี้หมดเลยครับ อือฮึ ต้องฟังทางนี้นะไม่ใช่ยก เจ็บไหล่ครับไม่ใช่ยก ยังเลย ไม่มีครับ ไม่มี แค่ตึงเฉย ตึงครับ ครับเอาขาวางไว้ที่ถึงเลยนะ โอ้ย
อ๋อ
ตึงตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับตรงข้างล่าง
ไม่มีปวดหลังนะคะ
อ๋อไม่ปวดไม่ปวด โอเค
เมื่อกี้ก่อนที่จะรักษาที่ใส่ให้พี่ป้อมก้มแตะพื้นแล้วจะเห็นว่าแตะไม่ถึงเนาะห่างพื้นเยอะอยู่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวลองดูหลังจากใช่ค่ะหลังจากทำไปแล้ว
ไม่ถึง ใช่ใช่แต่ รอบนี้ลองดูใหม่เนาะ
ลงไปได้มากขึ้นกว่าตอนแรก
ก็ มากขึ้น ไปไม่ถึง
โอเค
โอเค
ในกลับขึ้นมา
แต่ตอนแรกแบบตรงนี้เลยนะ
ใช่เนี่ยต้องทำบ่อยๆค่ะมันถึงจะไปได้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มันมีจุดพีค10 นาทีสุดท้ายที่คอนเสิร์ตเกือบล่มอะนะทรายจำได้เนาะ
ที่พี่เล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ทรายลองทบทวนเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ช็อกเลยน่าเสียเลยเพราะว่าตอนนั้นพี่ปิ๊กก็ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเสื้อ ใช่ครับ
แล้วก็หายไปสักพักนึงพี่ปิ๊กก็เลยเปิดประตูเข้ามาบอกว่างานเข้าแต่ก็ช็อกงานเข้าอะไรหรอคะ
อ่า คือเวลาคนเราเปลี่ยนเสื้อมันก็ต้องแบบมีการแบบบิดของกล้ามเนื้อของแขนอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นเรารีบไง
ใส่เสื้อ ใส่แจ็คเก็ตป่ะ
แล้ว เราเสื้อยืด
เสื้อยืดธรรมดาเนี่ยนะ
คือเรารีบไงเราอยากเปลี่ยนให้เสร็จเร็วๆแล้วเราก็ลืมไปว่าเรามีอาการบาดเจ็บอยู่เราก็ถอดเลยอะบรึ๊บ โอ้โหมันเหมือนคนเอามีดกรีดแขนนะ
อีกทีนึง
ซ้ำอ่ะ
ซุป
คืออย่างนั้นเลยแบบเจ็บนั้นเลยแล้วก็วิ่งมาเหมือนวิ่งมาฟ้องแม่แม่จ๋า
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยจ้า อุบัติเหตุนี่มันจะเกิดกับการที่เรารีบๆทำอะไรแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว
กระทันหันใช่
รวดเร็วกระทันหัน
ใช่
ณตอนนั้นพอพี่ปิ๊กบอกทรายทรายก็แบบโอเคต้องสติอีก10 นาทีสุดท้ายทำยังไงให้พี่ปิ๊กขึ้นเวทีเล่นได้
อ่า
ก็เลยใช้น้ำแข็งโปะน้ำแข็งไปเลยค่ะพี่เอาน้ำแข็งอะน็อกไว้ก่อน
อืม
น็อกกล้ามเนื้อไว้ก่อน
เนาะลดอาการอักเสบแล้วก็สุดท้ายก็แบบงั้นกินยาไหมคะแล้วสุดท้ายที่เราแบบพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด
ใช่ สุด
น้องชายบอกว่าการใช้ยาเป็นวิธีสุดท้าย ที่จะให้
ใช่ ใช่ค่ะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ค่อยอยากให้คนไข้ทานยา
แสดงว่าใครที่ปวดเมื่อยหรือมีปัญหาเนี่ยอยู่ๆไปหายากินเนี่ย นั้น
ไม่ค่อยไม่แนะนำใช่แล้วถ้าคนทานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำร้ายกระเพาะหรือ
ไม่ควร
ๆอ่า
ว่าทานเยอะๆต่อเนื่องโดยที่แบบแค่ตึงหรือเมื่อยนิดหน่อยเราทานเนี่ยมันก็จะเริ่มดื้อยาไปเรื่อยๆแล้วว่าจุดหนึ่งที่เรามีการบาดเจ็บมากยานั้นไม่สามารถช่วยได้แล้ว
อืม
โอ
อ่ะเพราะก่อนหน้านั้น้เราแบบพยายามใช้แต่ยา
ใช่
โอเค
น้องลำแข็งตอนนั้นน่ะก็คือจะติดเทปก็ไม่ได้ด้วยเพราะจะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ฉีดสเปรย์ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปลื่นกับเก
ลื่นเป็นเหนียวเป็น
มีแบบ condition แบบสิ่งที่ทำไม่ได้เยอะมาก
โอ้เรื่องเยอะจริงๆเรื่องเยอะจริงๆ
คือผมก็ไม่ได้อยากเรื่อง
พยายามพูดให้พี่ปิ๊กสบายใจแล้วบอกเล่นไปเลยค่ะเดี๋ยวณตอนเล่นอ่ะเดี๋ยวอะดรีนาลีนมันหลั่งมันจะไม่ได้รู้สึกปวดขนาดนั้น
เล่นไปเลย เล่นไปเลยไม่
หลังจากนั้นก็เลยรู้จักกันแล้วก็มีทีมกายภาพบำบัดมาอยู่ในทีมคอนเสิร์ตใหญ่ตลอดทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ค่ะขอบคุณทรายและขอบคุณน้องๆทุกคนครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณคุณทรายด้วยนะครับ
อะดรีนาลีนนะผมมั่นใจว่าตอนนี้มันมาจากกำลังใจของแฟนเพลงทุกคนที่ไปช่วยเชียร์วันนั้นด้วยใช่ไหมครับพอผมขึ้นไปเนี่ยพอผมเห็นภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตอ่ะมันก็เลยทำให้ผมมีอะดรีนาลีนทำให้มันลืมความเจ็บปวดตรงนั้นได้อันนี้ผมขอบคุณแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โหตบได้ดีจบได้สวย
อ่ะจำลองเหตุการณ์ทุกคนเลยพี่โอมพี่แคทพี่ยอดโดนลุมยังไง
อ๋อ แบบนั้นเรื่องโดนลุมผมอยากโดนอยู่แล้วมา
มึงอะโดนลุมกระทืบเอาไปครับ
ใครมีปัญหาทางด้านร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะปวดกล้ามเนื้อหรือไม่ว่าจะปวดอะไรก็แล้วแต่ มาหาทรายได้ที่นิวตันเอ็มคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ เย้
อะไรอะไร
ขอบคุณทุกคนนะพี่อ่ะ
ทำไมต้องขอบคุณดิเขาทำให้คอนเสิร์ตผ่านไปได้ทำไม
โอ้ก็เข้าใจแต่ไม่เห็นขอบคุณน้องมั่งเลยวะ
เดี๋ยวอะไรอะไรกูพาพวกมึงไปเที่ยวแล้วทีมเบสเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวทั้งทีมเลย ลืมโอเคจบต่อไปนี้ไม่พาไปเที่ยวละจบ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปละ
จำได้
จบ จบพอ จบ
ระยองใช่จำได้
จบพอ
เนี่ยงอนขี้งอนพี่ขอโทษจำได้โทษเดี๋ยวที่อย่าเพิ่งรีบไป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม